สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีจากหนังจากเกมนะคะ ก็คือเรื่องซอมบี้นั่นเองค่ะ
ครับผม
เราจะอ้างอิงจากบทความซอมบี้ตำนานสู่ปรากฏการณ์ป๊อปคัลเจอร์นะคะ ลองตามรอยดูว่า เอ๊ะ แนวคิดผีดิบที่แบบไร้สติพวกนี้มันมาจากไหนกันแน่
ครับ
แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะกว่าจะเป็นแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้
เปลี่ยนไปเยอะมากครับ
งั้นเรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันเลยค่ะ
ได้เลยครับ
ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นจริง ๆ เลยนะคะ ของซอมบี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากไวรัส หรือว่าการทดลองอะไรแบบในหนังยุคหลังๆ เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ ต้องย้อนกลับไปที่เฮติเลยครับ ความเชื่อเรื่องวูดู
วูดูในเฮติ ภาพมันต่างจากตอนนี้มากเลยนะคะ
ใช่ครับ ต่างกันลิบลับเลย คือซอมบี้ในความเชื่อดั้งเดิมของเฮติเนี่ยเขาไม่ใช่พวกไล่กัดกินเนื้อคนนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่เป็นศพที่ถูกโบก้อครับ หรือว่าหมอผีเนี่ยใช้มนต์ดำปลุกขึ้นมา
ปลุกศพขึ้นมา
ครับ แล้วก็ว่ากันว่ามีการใช้ยาพิษด้วย อย่างสารพิษจากปลาปักเป้า
โหปลาปักเป้าเลยเหรอคะ
ครับทำให้เหยื่อเนี่ยเหมือนอยู่ในสภาพคล้ายๆตาย คือชาไปหมด ไม่มีความรู้สึก ไร้สติ แล้วพอปลุกขึ้นมาก็เหมือนถูกควบคุมใช้แรงงานเยี่ยงทาสเลยครับ ไม่มีเจตจำนงของตัวเอง
โห ฟังดูน่ากลัวไปอีกแบบนะคะ คือไม่ได้น่ากลัวเพราะจะมากินเรา แต่เพราะการถูกควบคุม ถูกทำให้ไร้ตัวตนไปเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นความน่ากลัวคนละแบบกัน
แล้วการที่แนวคิดซอมบี้แบบนี้มันเกิดที่เฮติ มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่ไหมคะ เกี่ยวกับสังคมเขาตอนนั้นหรือเปล่า
เป็นไปได้สูงครับ ถ้าดูบริบทประวัติศาสตร์ สังคมของเฮติเนี่ยเขามีเรื่องการกดขี่ การเป็นทาสที่มันฝังรากลึกอยู่
อ๋อ ค่ะ
ความกลัวที่จะสูญเสียตัวตน ความเป็นอิสระอะไรพวกเนี้ยครับ ซอมบี้แบบวูดูเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องไสยศาสตร์อย่างเดียว
ค่ะ
แต่มันสะท้อนความกลัวลึกๆ เหล่านี้ของคนในสังคม หรือบางทีก็อาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือควบคุมคนด้วยกันเอง ผ่านความเชื่อความกลัวนี้แหละครับ มันก็ค่อยๆ ซึมเข้ามาครับ เริ่มจากมีงานเขียนชื่อ The Magic Island ปี 1929
หนังสือล่ะคะ
ครับ แล้วต่อมาก็มีหนัง White Zombie ปี 1932 คือช่วงแรก ๆ ที่เข้ามาในสื่อตะวันตกเนี่ย ภาพซอมบี้ก็ยังอิงกับเรื่องวูดูอยู่ครับ เรื่องการถูกควบคุมด้วยมนต์ดำ
ยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่
ใช่ครับ แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริง ๆ เนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกพักใหญ่เลย
จุดเปลี่ยนที่ทำให้ซอมบี้กลายเป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันมาก ๆ ในปัจจุบัน
ใช่ครับ ต้องยกให้หนังเรื่อง Night of the Living Dead ของ George A. Romero ปี 1968 เลย
โอ้เรื่องนี้ดังมากเลยนะคะ
ดังมากครับ แล้วก็สำคัญมากด้วย เพราะโรเมโรเขาเหมือนกับฉีกกฎเดิมทิ้งไปเลย
ฉีกยังไงคะ
คือเขาเปลี่ยนจากเรื่องมนต์ดำเวทมนต์มาเป็นอะไรบางอย่างที่มันคลุมเครือกว่า อาจจะรังสีหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้คนตายฟื้น แต่ที่สำคัญคือมันให้ความรู้สึกเหมือนการติดเชื้อมากกว่า
อ๋อ เหมือนโรคระบาด
ประมาณนั้นครับ คือตัดขาดจากรากเหง้าวูดูไปเลย แล้วสร้างซอมบี้แบบใหม่ขึ้นมา พวกนี้คือกระหายเนื้อคน ติดต่อได้ผ่านการกัด
ค่ะ การกัดนี่สำคัญเลย
ใช่ครับ แล้วก็ต้องทำลายสมองเท่านั้นถึงจะหยุดมันได้ อันนี้คือพิมพ์เขียวเลยครับของซอมบี้สมัยใหม่ที่เราเห็นเห็นกัน แม้ว่ายุคแรกๆซอมบี้ของเขาจะเดินช้าๆนะครับ
แต่ถึงจะเดินช้าก็ดูน่ากลัวไปอีกแบบนะคะ กดดันดี
ใช่ครับ ความช้านั่นแหละที่สร้างบรรยากาศกดดันได้ดีมาก
แล้วทำไมเวอร์ชั่นของโรเมโรถึงแบบว่าฮิตระเบิดกลายเป็นภาพจำหลักไปเลยล่ะคะ ทั้งที่มันต่างจากต้นฉบับไปแล้ว
ผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่ามันเข้าถึงง่ายกว่า คือมันไม่ต้องผูกกับวัฒนธรรมวูดูที่คนทั่วไปอาจจะไม่คุ้นเคย
อืมฮึค่ะ
แล้วก็จริง ๆ แล้วโรเมโรเขาฉลาดมาก ในการใช้ซอมบี้เป็นสัญลักษณ์ด้วยนะครับ
สัญลักษณ์ หมายถึงยังไงคะ
คือในหนังเรื่องต่อ ๆ มาของเขาอย่าง Dawn of the Dead ที่ซอมบี้ไปบุกห้างสรรพสินค้า
อ๋อ เรื่องนั้น
ที่อยู่ในห้าง
ค่ะ
หลายคนก็ตีความว่ามันเป็นการวิจารณ์ลัทธิบริโภคนิยม ว่าคนเราก็เหมือนซอมบี้เดินตามๆกันไปในห้าง หรืออย่างเรื่อง Day of the Dead ก็มีประเด็นเรื่องการทหาร วิทยาศาสตร์ คือมันทำให้ซอมบี้มีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่ผีดิบไล่กัดคนนะครับ
ทำให้มันสะท้อนปัญหาสังคมได้ด้วย
ถูกต้องครับ
พอมีพิมพ์เขียวที่แข็งแรงแบบนี้แล้ว มันก็มีวิวัฒนาการต่อยอดไปอีกใช่ไหมคะ อย่างที่เราเห็นในยุคหลังๆ ซอมบี้ไม่เดินช้าแล้วนะ
ใช่เลยครับ
<laughs> กลายเป็นวิ่งเร็วมาก น่ากลัวกว่าเดิมอีก แบบในหนัง 28 Days Later หรือเกม Resident Evil ภาคหลังๆ นี่ วิ่งหน้าตั้งมาเลย
ใช่ครับ การปรับให้มันเร็วขึ้น ดุร้ายขึ้น ก้าวร้าวขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการยกระดับความน่ากลัวให้เข้ากับยุคสมัยที่เร็วขึ้น ให้ภัยคุกคามมันดูจวนตัวมากขึ้น สิ้นหวังมากขึ้น
หนีกันไม่ทันเลยทีนี้
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ว่าแกนหลักๆ ที่โรเมโรวางไว้เนี่ย มันก็ยังอยู่ครบนะครับ คือเรื่องของการติดเชื้อ การแพร่ระบาด การสูญเสียสติ แล้วก็จุดอ่อนที่สมอง
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ซอมบี้แทบจะอยู่ในทุกสื่อเลยนะคะ ทั้งซีรีส์ดัง ๆ อย่าง The Walking Dead ที่ฉายกันหลายปีมาก
ครับ ยาวนานมาก
หนังฟอร์มยักษ์ World War Z หนังเกาหลีที่ฮิตถล่มทลาย Train to Busan
เรื่องนั้นก็สุดยอดครับ
หรือในเกมก็เยอะมาก Left 4 Dead The Last of Us คือดัง ๆ ทั้งนั้นเลย ทำไมมันถึงยังขายดี ยังถูกหยิบมาเล่าซ้ำ ๆ ได้ตลอดเลยคะ มีเสน่ห์ตรงไหน
ผมคิดว่าเสน่ห์สำคัญมันอยู่ที่ความยืดหยุ่นในการเป็นสัญลักษณ์เนี่ยแหละครับ อย่างที่คุยกันไปตอนโรเมโร
ค่ะ
ซอมบี้มันเหมือนกระจกเงาบานใหญ่ ที่สะท้อนความกลัวร่วมสมัยได้เยอะมากจริง
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ๆ ก็ตั้งแต่เรื่องโรคระบาดที่เราก็เพิ่งเผชิญกันมาใช่ไหมครับ ความกลัวเรื่องสังคมล่มสลาย ถ้าไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีรัฐบาลแล้วจะเป็นยังไง
อ๋อ ค่ะค่ะ
คนเราจะแสดงด้านไหนออกมา หรือแม้แต่การวิจารณ์สังคมยุคปัจจุบัน ที่บางทีคนก็ทำอะไรตามๆกันไปเหมือนคนไร้สตินะครับ มันเลยปรับเปลี่ยนความหมายไปเรื่อยๆให้เข้ากับยุคสมัยและความกังวลของคนในตอนนั้น
เข้าใจเลยค่ะ มันเลยไม่เคยเก่าไม่เคยตกยุค เพราะมันปรับไปตามสิ่งที่คนกำลังกลัวกำลังสนใจนะ เวลานั้นๆ
ๆ ใช่ครับ มันเป็นภาชนะที่ว่างเปล่ารอให้เราใส่ความหมายลงไปได้เรื่อย
สรุปแล้วการเดินทางของซอมบี้นี่น่าสนใจมากเลยนะคะ จากเรื่องเล่าความเชื่อหมอผีมนต์ดำในเฮติ กลายมาเป็นอสูรกายติดเชื้อ ที่โด่งดังไปทั่วโลกในวัฒนธรรม pop culture แล้วก็ดูเหมือนจะยังคงทำหน้าที่สะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเรา เกี่ยวกับสังคมได้อยู่เสมอเลย
ๆ ครับ เป็นการเดินทางที่ยาวนานและน่าทึ่งมากจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งถ้าจะให้ทิ้งท้ายก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า นอกเหนือจากความบันเทิงความสยองขวัญเหล่าเนี้ย
ค่ะ
บางทีเรื่องราวซอมบี้เหล่าเนี้ยมันอาจจะกำลังชวนให้เรากลับมาถามคำถามสำคัญสำคัญกับตัวเองเหมือนกันนะ
คำถามอะไรเหรอคะ
ก็เช่นว่าอะไรคือแก่นแท้จริง ๆ ของความเป็นมนุษย์ แล้วในเวลาที่เกิดวิกฤตหนักๆ หรือวันที่สมมติว่าทุกอย่างมันพังทลายลงจริง ๆ เนี่ย สังคมที่เราสร้างขึ้นมา หรือแม้แต่ตัวตนของเราเองเนี่ยมันเปราะบางหรือว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่
โห เป็นคำถามที่ชวนคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ ก็น่าจะลองเก็บไปคิดกันดูเล่น ๆ ได้ครับว่าเรื่องซอมบี้มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับตัวเราเองนี่แหละครับ